ตอนที่ 2783 ศาลเจ้า เฮ ฟลาวเวอร์ ก็อดถูกทุบโดย ไปหวัน ด้วยอุปกรณ์ศักดิ์สิทธิ์ แต่ศีรษะและลำตัวตกลงไปในโคลน และเขาก็หายเป็นปกติด้วยความเร็วที่ร่างกายมองเห็นได้ และในไม่ช้าก็ลุกขึ้นยืนอีกครั้ง หากสวนลอยฟ้าขนาดใหญ่เต็มไปด้วยเสียงแห่งการสังหาร ระดับราชาก็จะต้องตายโดยทั่วไป และแม้แต่สถานการณ์ของผู้แข็งแกร่งก็ยังเลวร้ายมาก คุณสามารถเห็นภาพของการยุบตัวของเลือดได้แล้ว ไปกันเถอะแดนเซนมองไปที่ไผ่เดียวดาย และเห็นว่าเขามีเวลาว่าง เขาไม่ต้องกังวลกับมัน เขาคว้าแขนของจักรพรรดิผู้ชั่วร้าย และบินไปไกลหลายหมื่นไมล์ในพริบตา และบินไปยังชั้นล่างของสวนลอยฟ้า ชั้นล่างไม่ปลอดภัย แต่แฮนเซนพบกลิ่นของไวโอเลตที่นั่น เขาและดอกไม้ที่รอดตายควรจะหนีลงไปข้างล่าง ดอกไม้สองสามดอกพุ่งขึ้นหมัดของแฮนเซนกระพริบ และพวกมันก็บินออกไปเหมือนกระสอบทราย ภายใต้เทพแห่งดอกไม้มากมายแฮนเซนยังคงผ่านพ้นไม่ได้รีบวิ่งไปที่ด้านล่างของสวนลอยฟ้า และมาที่ต้นไม้ใหญ่ และเจาะต้นไม้ใหญ่ออกจากรูขนาดใหญ่ ต้นไม้ใหญ่ด้านในกลับกลายเป็นว่างเปล่า แฮนเซนเจาะเข้าไปพร้อมกับจักรพรรดิผู้ชั่วร้าย และดอกไม้สองสามตัวที่ไล่ตามด้านหลังก็ไม่ทัน ที่นี่มันดูแปลกๆไปหน่อยนะ จักรพรรดิผู้ชั่วร้ายเดินลงมา และมองไปรอบๆมันแปลกไปหน่อยแฮนเซนพยักหน้าเล็กน้อยดวงตาของเขาก็มองไปรอบๆพวกเขาเดินไปตามร่องน้ำไม่ล้อมรอบด้วยกำแพงหิน หรือสิ่งสกปรก มันกลายเป็นเถาวัลย์ขนาดใหญ่พันกัน และเถาวัลย์โปร่งแสงดูเหมือนเส้นเลือด และมองเห็นได้จางๆเถาวัลย์ดูเหมือนว่ามีบางอย่างไหลอยู่จริงใช้เวลาไม่นานก่อนที่ฉันจะเห็นพื้นที่ด้านล่างกว้างขึ้น และกลายเป็นพื้นที่ใต้ดินขนาดใหญ่ รากนับไม่ถ้วนถูกผูกเข้าด้วยกันเพื่อรองรับโลกใต้ดินขนาดใหญ่นี้แดนเซนได้เห็นไวโอเลตและคนอื่นๆ และพวกเขายืนอยู่หน้าเสาเถาวัลย์ที่เชื่อมต่อกับสวรรค์และโลก ไวโอเลต คุณเป็นนักคำนวณที่ดี แต่คุณได้ทำร้ายคนที่แข็งแกร่งจากทุกกลุ่มชาติพันธุ์คุณสามารถยืนอยู่ในจักรวาลในภายหลังได้ หรือไม่แดนเซนพูดขณะที่เขาเดินไปหาไวโอเลตอย่างไรก็ตามไวโอเลตและคนอื่นๆไม่ได้มองมาที่เขายังคงจ้องมองไปที่เถาวัลย์รักษาท่าทางอธิษฐาน และดูเหมือนจะกระซิบอะไรบางอย่างในปากของเขา มีเพียงปากไวโอเลตที่พูดแผ่วเบา ถ้าเราไม่ทำเช่นนี้ดอกไม้จะถูกทำลาย และจะมีอนาคต ระหว่างการพูดคุยแฮนเซนและจักรพรรดิผู้ชั่วร้ายได้เดินไปที่บริเวณใกล้เคียงของไวโอเลตแล้วมองไปที่พวกเขาเพียงเพื่อที่จะเห็นเถาวัลย์ที่พันกันแม้กระทั่งนั่งอยู่บนสิ่งมีชีวิตที่เหมือนยักษ์ ร่างกายที่มีชีวิตตั้งอยู่ที่นั่นด้วยความสูง100 ฟุต ทั้งตัวเหมือนหยก เป็นหยกที่ใสเหมือนคริสตัล รากไม้เหล่านั้นพันรอบร่างของเขา ดูเหมือนว่าจะเป็นหลอดยาดูดเลือด ดึงสาร หรือพลังงานออกจากร่างกายของยักษ์อย่างแน่นอน เขาเป็นอะไรแฮนเซนจ้องไปที่ยักษ์แกะสลักหยก และดูเหมือนว่าเขาจะได้กลิ่นที่คุ้นเคยกับยักษ์ พระองค์คือพระเจ้า ดวงตาสีม่วงตอบกลับอย่างดุร้าย พระเจ้า พระเจ้าระดับไหน แฮนเซนถามพร้อมกับขมวดคิ้ว หากไม่มีอันดับเขาไม่ใช่สิ่งมีชีวิตที่ไร้ขยะ แต่เป็นพระเจ้าที่แท้จริง ผู้รอบรู้ทุกสิ่ง และทำได้ทุกอย่าง ลูกของไวโอเลตแทบคลั่ง รู้ได้ยังไงว่าเขาเทพจริง ในที่สุดแฮนเซนก็รู้ว่าทำไมเขาถึงรู้สึกถึงบรรยากาศที่คุ้นเคยในยักษ์ตัวนี้เพราะผู้ชายคนนี้ตายไปแล้ว แต่เขาก็ยังมีความรู้สึกที่น่ารำคาญอยู่ ดูเหมือนว่าจะเป็นเทพเจ้า และเทพเจ้าอื่นๆฉันเพิ่งรู้ ไวโอเลตตะคอก แต่อธิบายไม่นาน สวนลอยฟ้าที่คุณเห็นเดิมทีมีเพียงการตบหน้าเล็กน้อยเนื่องจากอุบัติเหตุ เห็ดหลินจือตัวนยศปอของมันตกลงบนร่างของพระเจ้า และดูดซับพลังของพระเจ้าพวกมันได้เติบโตขึ้นเป็น ระดับปัจจุบันพวกเขาได้สร้างพื้นที่ที่แตกต่างกันกับร่างกายของเห็ดหลินจือ และพวกเขาได้ผลิตเอเลี่ยนจากพืชจำนวนมาก ถ้าไม่ใช่พระเจ้าร่างกายของสิ่งมีชีวิตอื่นใดที่มีพลังงานที่น่ากลัวเช่นนี้ แฮนเซนจ้องไปที่หยกยักษ์ เท่าที่เขารู้พระเจ้าไม่สามารถทำอะไรเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตในโลกนี้ได้ แต่ในขณะเดียวกันสิ่งมีชีวิตในโลกนี้ก็ไม่ควรสัมผัสพวกมันได้ ถ้ายักษ์มรกตตัวนี้เหมือนกับจักรพรรดิจริงๆเขาก็ตายไปแล้ว และไม่ใช่สิ่งมีชีวิตทั่วไปที่สามารถประสิทธิ์ได้ นี่มันอะไรกันมันเป็นไปได้ไหมที่จะเป็นร่างของพระเจ้า แฮนเซนฉายแววความคิดนับไม่ถ้วน โดยไม่ต้องรอให้แฮนเซนถามคำถามไวโอเลตบอกว่าเขาพอใจในตัวเอง และดูเหมือนจะตื่นเต้นมาก เราใช้เวลาบรรพบุรุษของโพนเทส เป็นพยานในกระบวนการทั้งหมดของเห็ดหลินจือกาฝากบนศพของพระเจ้า และปกป้องมันจากรุ่นสู่รุ่นฉันต้องการค้นหาว่า นี่คืออะไรผลที่ได้ไม่ได้รับการวิจัย นี่คืออะไรเหนือหัวของเรา แต่มันได้เบ่งบานเป็นดอกไม้แปลกๆที่ทำให้เรามีความสามารถในการวิวัฒนาการด้วยความเร็วสูงแม้ว่าเวลาในการวิวัฒนาการจะสั้นเกินไปที่จะแข่งขันกับเผ่าพันธุ์ที่วิวัฒนาการมาหลายร้อยล้านปี มันเกินมาตรฐานวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตทั่วไปมันไม่มากเกินไปที่จะพูดว่า Creative Forward หลังจากไม่รู้กี่ชั่วอายุคนของการวิจัยในที่สุดเราก็พบวิธีที่จะดูดซับพลังของพระเจ้าโดยตรง นั่นคือการเปลี่ยนตัวเองให้กลายเป็นพืชเหมือนเห็ดหลินจือที่กาฝากบนร่างของพระเจ้าเพื่อจับร่าง ของพระเจ้าพลัง ดูเหมือนคุณจะไม่ประสบความสำเร็จดอกโปรทอสเหล่านั้นมีพลัง แต่น่าเสียดายที่มีปัญหากับจิตใจ แฮนเซนคงพอจะเดาออกแล้วว่าสาเหตุที่ทำให้ดอกไม้กลายเป็นสิ่งที่น่าสยดสยองนั้นเป็นเพราะพลังของเทพเจ้า ใช่เราสามารถพูดได้ว่ามันเป็นความสำเร็จอาจกล่าวได้ว่าล้มเหลวเราได้ใช้รากของสวนลอยฟ้าเพื่อให้เราสามารถดูดซับพลังของเทพเจ้าได้โดยตรงแทนที่จะได้รับพลังของ พระเจ้าโดยการกินพืชที่แตกต่างกันที่นี่การได้มาแบบนี้เร็วขึ้นและทำให้คนของเรามีวิวัฒนาการเร็วขึ้นก่อนหน้านี้ฉันต้องการคนที่นับถือพระเจ้าฉันไม่สามารถรับมันได้แต่เนื่องจากฉันได้ดูดซับพลังของเทพเจ้าโดยตรงมันก็สมเหตุสมผลพอๆกับที่จะส่งเสริมการแยกจากกันเมื่อพูดถึงเรื่องนี้ไวโอเลตก็เต็มไปด้วยความคลั่งไคล้น่าเสียดายที่ในเวลานี้ร่างกายของผู้คนส่วนใหญ่มีปัญหาพวกเขาไม่สามารถต้านทานพลังของพระเจ้าได้ค่อยๆกลายเป็นพืชและแม้แต่ความคิดก็ค่อยๆเข้าหาพืชที่ใกล้ชิดด้วยกันแม้กระทั่งฝังตัวเองในโคลนพยายามที่จะมีชีวิตอยู่เหมือนพืชและฉันก็แตกต่างกันคุณแตกต่างกันอย่างไรแฮนเซนรู้ว่ากุญแจมาและจ้องไปที่ไวโอเลตที่บ้าคลั่งใบหน้าของไวโอเลตเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจที่ไม่อาจบรรยายได้ฉันเป็นบุตรแห่งสวรรค์ฉันสามารถแบกรับพลังของพระเจ้าได้และจะไม่ถูกปลูกให้เหมือนกับเผ่าต่างๆแต่ฉันยังมีปัญหาเล็กน้อยนี่คือพระเจ้าประทาน